เต้นโชว์กล้องแล้วเต้นโชว์กล้องแล้ว
อ่าสมาคุณตา ไปไหนไปไหนคุณตา
อ่าพ่อเข้ากล้อง อยู่บนต้นไม้ อันนี้เรียงไรพังเลยบานเลยไม่น่าจ้ะ
ได้เปิดไปเลย ครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณพี่ๆคุณแม่ๆนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ ก็มาดู รถถังฝั่ง ฝั่งชุมพลนะครับ นี่ตัวใหญ่มากเลยนะครับ คุณพี่ๆคุณแม่ๆนะครับ
ฝั่งตาปู
ก็ ก็ได้ พ่อควานก็ ก็ได้แนะนำให้ดูแล้วเมื่อคืนว่า จะพามาดู ดูเจ๊คำพองนะประมาณนี้นะครับ ถ้าถ้าพ่อควานเรียกก็จะน่าน่าจะเรียกว่า คุณป้าคำพองครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ดูครับตัวใหญ่มากเลยครับ ใหญ่ยิ่งกว่ารถถังฝั่งเมืองนนเมืองเมืองทนนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ใหญ่จริงๆครับ
อยู่แล้วอยู่แล้ว
นี่ ร้องขอใหญ่เลยนะครับ มาคุณตา สวัสดีก่อนเลยคุณตา ก็
อ้าวครับพ่อสวัสดีก่อนแล้ว
อ่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวยก่อนแล้วสวยก่อนแล้ว
โอ้ โอ้ เสียงดังฟังชัดเลยนะครับ
อ้าวสวัสดีอย่างสวยเลย
คุณพี่ๆคุณแม่ๆนะครับ
อ่าสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีแล้วคุณตากำพองครับ
ครับวันนี้ก็มาไลฟ์สด ทั้งวันแรกแล้วครับที่มาแบบ
อ่า
มืดแต่ก่อนก็มีแต่สว่างอันนี้ก็มืดวันนี้เป็นวันพิเศษของพัง
ครับ <laughs>
คำพองหรือรถถังนี่แหละ
นี่แหละรถถัง
วันนี้ก็ฝาก
รถถังฝั่งฝั่งทุ่งกุลานะครับเยอะใหญ่กว่า ใหญ่กว่าเมืองนนท์อีกนะครับ เนี่ย ฝั่งธนนะครับ นี่ดูครับตัวใหญ่มากเลยครับ
นี่เขาใหญ่แล้วครับ เขาหิวแล้วครับ
ตัวใหญ่จริงๆครับ
หิวแล้ว
ใหญ่ยิ่งกว่าแม่น้ำอ้อยหนองน้ำพุนะครับ ดูครับนี่ ก็เคยไปทำงานด้วยกันนะครับ อยู่ อยู่พัทยานะครับ ก็ ส่วน แม่น้ำอ้อยน้องน้ำพุก็ตกงานตั้งแต่โควิดรอบแรกนะครับ ตกงานก็ไม่มีงานทำก็กลับบ้านตั้งแต่โควิดรอบรอบแรกนะครับ ส่วน ส่วนเจ๊คำพองนะครับนี่
ส่วนทางกระพองก็
เพิ่งกลับมานะครับ
เพิ่งกลับมาวันที่สิบสามของเดือนธันวาที่ผ่านมา
ถึงเดือนไหม
ก็
ยังไม่ถึงเนาะ
สิบสามเนาะเดือนกับสามวันมั้ง
อ๋ออ๋อได้เดือนกับ
เดือนกับสามสี่วันนี่แหละ
ได้เดือนกับสามวันนะครับ
แต่ก่อนก็ไปอยู่โน่นนึกว่าแต่
นึกนึกว่าจะหายเนาะโควิดเนาะ
ไอ้โควิดว่าจะไม่มี พอดีก็มาอีกไอ้รอบนี้อีกของไมโครไมครอน
เออ
มาแล้วก็ไม่ไหวแล้ว
<laughs> กลับดีกว่า
มาเลยแล้วครับ
กลับบ้านดีกว่า
ก็ทนไม่ไหว การใช้จ่ายก็ยิ่งเยอะ ที่นู่น สำหรับที่นี่ก็มันก็ต้องมีใช้จ่ายอยู่แล้ว
ครับ
แต่ฝาก แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านแหละครับ ช่วยพังกระพองด้วยครับ
อ่า
เป็นอาหารค่า สับปะรดบ้างต้นอ้อยบ้าง
อ่า
ต่างที่นี้ก็มีใช้จ่ายมากมาก มากทีเดียวเลยครับ ทำยังไงได้ล่ะครับ เพราะว่า ก็คลุกคลีกับเขาแล้ว
ใช่
รักเขา ต้องให้เขากิน
ก็เคยเคยอยู่กับเขาก็
ก็ต้องไม่ให้เขาลำบาก
ทำไงล่ะครับเนี่ย
ก็สู้ไปอย่างนั้นแหละครับ
ครับก็สู้ๆไปด้วยกันนะครับอ้าว
นี่เอาอีกแล้วขอแล้ว
เอาขนายให้หายไปข้างหนึ่งมาคุณตา
ไม่มีมีข้างเดียว
เอามีข้างเดียวนะ
อืม
ใหญ่จริงๆครับนี่ ก็เป็นช้างมรดกนะครับตกทอดนะครับ ตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เคยมีลูกมาครั้งหนึ่งแล้วครับ ประมาณสักกี่ปีแล้วเนี่ยเคยมีลูก
ว่าลูกเขาก็เสียไป
ประมาณสักสามสิบปีได้ไหม
ตัวไหน
เนี่ย ลูกเขาเนี่ย เคยติดมาแต่ก่อนนะ
เออแต่ ก่อนติดก็กับอายุก่อนก็ประมาณยี่สิบปีนั่นแหละ
ยี่สิบแต่
ที่หลังจากที่ลูกเขาเสียปุ๊บ ก็ไม่มี ก็ไม่มีไอ้ตัวผู้ครับก็เลย
อืม ห่างตัวผู้เนาะ
ครับ ก็เลย มันขาดจังหวะขาดช่วง
อืม
พอดีก็ไปอยู่ที่พัทยาก็มี ให้ทับแล้วมันก็ไม่ติดเพราะว่าเขาอ้วน
คิดอยาก คิดอยากได้แต่แต่ไม่ได้เนาะ
กินเยอะ แต่อยากได้ แต่ก็ไม่ได้
อืม <laughs> ก็นี่แหละครับ พังคำพองนะครับขอฝากคุณพี่ๆคุณแม่ๆนะครับเข้ามา รับดูรับชมได้นะครับ ก็ ตกงานตั้งแต่นู่นแหละรอบแรกครับ แต่แต่ก็ยังสู้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ไม่ได้เพราะว่าค่าใช้จ่ายเยอะต้องกลับมาบ้านนะครับ กลับมาบ้านมา
กลับมาบ้าน
อยู่บ้านเราดีกว่าประมาณนี้เนาะ
กลับมาบ้านก็มาอยู่กับครอบครัวแล้วครับไปอยู่ที่โน่นก็โดดเดี่ยว
เออ โดดเดี่ยววังเวงเนาะอ่า
ครับไม่มีใครหุงข้าวให้ทานก็เลยกลับไปอยู่บ้านพอมีคนหุงข้าวให้ทาน
<laughs> อ่า
<laughs>
ก็ขอฝาก ช่องพายโอช่อง ช่องแม่
ขอฝาก
แม่คำพองบ่
ช่องคำพอง Channel ด้วยนะครับหรือเจรถถังนะครับ
โอ้ channel เลยนะ ฟังคำพอง
ขอฝากกับ
พัง
พ่อพ่อแม่แม่
พังคำพอง channel นะครับประมาณนี้นะครับ
เอฟ ซีและพี่น้องทุกท่านนะครับ ขอฝากด้วยนะครับ
อ่า ครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ คุณพี่ๆคุณแม่ๆนะครับ